การเมืองไทยกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในครั้งหน้า ประเด็นที่น่าสนใจและน่าสนใจคือการเข้าร่วมพรรคการเมืองของตระกูลอดิเรกสาร ซึ่งเป็นที่รู้กันดีในวงการการเมืองไทย ในวันที่ 9 ตุลาคมที่ผ่านมาพ่อและบุตรในตระกูลอดิเรกสารคือนายปองพล และนายปรพล อดิเรกสาร ได้เดินทางไปเยี่ยมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ พปรช. พร้อมกับผู้นำพรรคอื่นๆ ในฐานะที่มีอิทธิพลในการเมือง ที่มูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ 5 จังหวัด นั่นเอง ตระกูลอดิเรกสารได้เปิดเผยว่าพรรคพปรช.จะเดินหน้าสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้า และนี่คือข้อมูลที่น่าสนใจที่สุด การเข้าร่วมพรรคของตระกูลอดิเรกสารอาจเป็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่สำคัญ ทั้งในการรวมพลังและการสร้างสถานะใหม่ในวงการการเมือง แต่ที่น่าสนใจคือจะเกิดอะไรขึ้นกับพรรคเพื่อไทย พท.ซึ่งเคยเป็นพรรคของนายปรพล อดิเรกสารกันนัก การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนี้อาจสร้างผลกระทบต่อสถานการณ์เมืองของพรรคพท.ซึ่งเป็นพรรคใหญ่หนึ่งในประเทศไทย อย่างไรก็ตามการเข้าร่วมพรรคของตระกูลอดิเรกสารอาจเป็นการเติมเต็มแรงกล้ามันให้กับพรรคพปรช.ในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้า และนี่คือสิ่งที่มีผู้คนไม่กี่คนสังเกตเห็น การเข้าร่วมพรรคของตระกูลอดิเรกสารอาจเป็นการเปิดทางให้การรวมพรรคกันใหม่ ในอนาคต ซึ่งอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่สำคัญในไทย คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับการเมืองไทย ในอนาคต มีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเข้าร่วมพรรคของตระกูลอดิเรกสาร